We're putting a human into space.
We bring him in too soon?
He burns up on re-entry.
I'm a mathematician. Before the Russians plant a flag on the damn moon.
NASA doesn't commission females for the engineer program.
Every time we have a chance to get ahead, I would like to attend today's briefing.
There is no protocol for women attending.
They moved the finish line.
You all should be thankful you have jobs at all.
More than fifty million people are watching this launch.
John, the I B M's wrong.
Let's get the girls to check the numbers.
My gals are ready. We can do the work.
There's a real fireball outside. It's getting a little hot in here.
We're in the fight of our lives, people.
สวัสดีค่ะ พี่ออมจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และคลิปนี้ก็คือรีวิวหนัง Hidden Figures หนังเรื่องนี้นะคะกำกับโดย Theodore Melfi ก็เล่าเรื่องราวที่หลายๆคนไม่รู้ของผู้หญิงผิวสีสามคน แคทเธอรีน ดอโรธี แล้วก็แมรี่ ที่ทำงานใน NASA มีส่วนสำคัญในโครงการส่งนักบินออกนอกอวกาศเป็นครั้งแรกของอเมริกา หนังเล่าถึงอุปสรรคที่ผู้หญิงสามคนต้องพบในการทำงานในสถานที่ที่ยังไม่เปิดกว้างให้กับผู้หญิงแล้วก็คนผิวสี หนังก็เป็นหนังย้อนยุคนะคะ เล่าในยุค หกสิบ ที่ในตอนนั้นยังมีการแบ่งแยกสีผิว ในประเทศอเมริกาเองพื้นที่สาธารณะมีการแยกชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นของคนขาว ส่วนไหนเป็นของคนผิวสี และยุคนั้นผู้หญิงในประเทศก็ยังไม่ค่อยมีสิทธิ์อะไรมากนะคะ แม้กระทั่งการเลือกตั้งเองในยุคนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งทั่วประเทศนะคะ เพราะในอเมริกาผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ แต่กว่าผู้หญิงทุกคนจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งนะคะ ก็ปาเข้าไปในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ แล้ว แค่ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะคะ ก็จะสื่อถึงประเด็นเรื่องเพศ แล้วก็ประเด็นเรื่องสีผิวได้อย่างน่าสนใจ คือฟังดูมันเหมือนจะเครียดนะคะ แต่หนังไม่เครียดเลย เป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกดี แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้มาก มาพูดถึงข้อดีของหนังกันบ้าง ก็คือหนังเล่าเรื่องที่เป็นประเด็นที่จริงจังได้อย่างสนุกสนาน หนังไม่ดูพยายามเกินไปจนเหมือนสั่งสอน ตัวละครแต่ละตัวนะคะ ไม่มีใครร้ายแบบไม่มีเหตุผล หนังสื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้หญิงสามคนนี้ต้องเผชิญเนี่ยเป็นผลผลิตของสังคมในยุคเก่า หนังสามารถเล่าเรื่องออกมาได้สนุกมีอารมณ์ขัน และเวลาจริงจังนะคะ ก็ทำได้ซึ้งแล้วก็โดนใจมาก จุดนี้พี่ออมชอบมากๆเลย ข้อดีข้อต่อมานะคะ คือหนังเล่าเรื่องที่เราไม่ค่อยได้รับรู้มาก่อน ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนะคะ ของผู้หญิงทั้งสามคน แต่ผู้หญิงทั้งสามคนนั้นนะคะ ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักนักนะ อันนี้เราก็ได้เห็นเบื้องหลังของภารกิจการส่งคนไปนอกอวกาศ ในยุคที่เป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีนะคะ ของมหาอำนาจ อย่างรัสเซียแล้วก็อเมริกา จุดนี้น่าสนใจมากๆและนักแสดงที่เล่นนะคะ ทำได้ดีมากๆ ในส่วนตัวของทาราจิ เฮนสัน กับตัว ออกเทเวีย สเปนเซอร์ อันนี้ถ้าพี่ออมออกชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ คือสองคนนี้เราเคยเห็นฝีมือเขามาบ้างแล้ว แล้วก็ไม่แปลกใจอะไร แต่รู้สึกคนที่แปลกใจเซอร์ไพรส์มากที่เล่นได้ดีนะคะ ก็คือ จาเนล โมเน่ คนนี้ก็เป็นนักร้องที่มาผันตัวเป็นนักแสดง คิดว่าเล่นได้ดีไม่แพ้กับนักแสดงมืออาชีพเลยนะคะ ทั้งเควินคอสเนอร์ด้วย แล้วก็จิมพาร์สัน นักแสดงจากซีรีส์ Big Bang Theory รู้สึกว่านักแสดงทั้งหมดนะคะ เล่นได้สมบทบาทมาก พูดถึงข้อดีของหนังไปแล้วนะคะ มาพูดถึงข้อด้อยของหนังกันบ้าง หนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะคาดเดาง่ายอยู่สักหน่อย หนังไม่ได้มีวิธีการนำเสนออะไรที่มันแปลกใหม่ เรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก เหมือนหนังพยายามที่จะเล่าเรื่องให้คนดูหมู่มากยอมรับได้ง่ายนะคะ คนก็เลยอาจจะคิดว่าหนังเรื่องนี้นะคะ play safe เกินไป อาจจะไม่ชอบได้นะคะ ข้อด้อยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ส่วนตัวพี่ออมคิดว่าพี่ออมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะ ก็คือในการนำเสนอเรื่องราวเนี่ย เขาก็นำเสนอเรื่องราวในส่วนของการงานที่เกี่ยวกับนาซา แล้วก็เรื่องชีวิตครอบครัวด้วย ส่วนตัวแล้วพี่ออมเฉยๆกับส่วนด้านชีวิตครอบครัวของเขานะคะ สนใจในมุมมองว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ทำงานมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาเขาจะฉายไปในเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ พี่ออมก็เลยมีเบื่อๆไปบ้างเล็กน้อยนะ สรุปนะคะ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกดีมาก สร้างแรงบันดาลใจให้ดีเลย คิดว่าน่าจะดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ หนังเรื่องนี้พี่ออมให้เรทแบบ full price จ่ายราคาเต็มค่ะ หนังเรื่องนี้พี่ออมก็อยากจะแนะนำให้หลายๆคนไปดูกันนะ เพราะว่าดูแล้วรู้สึกค่อนข้างจะดีมากเลยเวลาที่เดินออกมาจากโรงหนังแล้ว และหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับการนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Academy Awards นะ หรือรางวัลออสการ์ด้วยถึง สาม รางวัลด้วยกัน ซึ่ง สาม รางวัลที่เข้าชิงนะคะ ก็มีภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ บทดัดแปลงยอดเยี่ยม แล้วก็นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม พี่ออมคิดว่านะคะ หนังเรื่องนี้ก็มีพอลุ้นน่าจะได้ออสการ์อยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไง เราก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะได้หรือเปล่า ก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงนะ เรื่องออสการ์คิดว่าหนังเรื่องไหนจะได้บ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลย ก็หนังออสการ์ที่พี่ออมยังไม่ได้ดูนะคะ ก็มี Moonlight แล้วก็ Fences นะคะ แล้วก็ Lion ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปตามเก็บนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นก็เก็บมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว ถ้ายังไงถ้าพี่ออมดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวให้ดูกันนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Hidden Figures ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็สามารถตามไปสนับสนุนกันได้ทาง Patreon แล้วก็ทาง Streamlabs ตามลิงก์ที่อยู่ในกล่องบรรยายด้านล่างเลยนะคะ แล้วดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์ สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ